แต่จะแพงตลอด ขึ้นมาอาทิตย์หนึ่งก็สอง ขึ้นสองครั้งเนี้ยอาทิตย์หนึ่งสองครั้งเนี้ยขึ้นมา แต่เขาก็แจ้งมา
ปรับราคาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็ รู้สึกว่าจะก่อนปีใหม่อะครับ ก่อนปีใหม่รู้สึกว่าของจะแพงแพงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกอย่างทั้งแป้งน้ำตาล แป้งน้ำตาล
ตอนนี้ขึ้นทุกอย่าง
สิ่งที่ผมใช้ทำขนมอะทุกอย่างแม้แต่กล้วยเองหวีละยี่ห้าสามสิบสามห้า ผมก็ต้องซื้อ ให้อยู่
ถ้าถ้าอย่างนี้เราประเมินสถานการณ์ว่ามันจะอยู่ราคาแพงไป
ที่เดิม
แพงจริงอะ
อีกนานไหม
ผมว่า
พี่น่า
ใช่ครับ
เมื่อวานขายไม่ค่อยดี เพราะว่าเขาก็ของมันแพงขึ้นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ก่อนสถานการณ์แล้วนะ ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้นะ โอ้ขีดละหกสิบสองนี่โลละหกร้อยยี่สิบ
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวครับ
โปรโมทร้านดิน้องซื้อซื้อบ่อยไหม บ่อย ซื้อทุกวันซื้อทุกวันอร่อย
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ขาประจำเขาก็มาซื้อทุกวัน
บอกรู้แม่
ครับ เขาก็มาซื้อแต่ให้เขาเขาบอกเขาว่าตอนนี้ลดหน่อยนะอะไรเขาก็เข้าใจ
อันนี้พูดถึงก็ว่า ไม่ขายก็ไม่ได้ไม่ขาย
ไม่ได้ไม่ได้ครับต่อไป
ใช่ ไม่มัน ไม่อยากให้มันขึ้นเยอะกว่านี้อ่ะมันหนักใจเหมือนกันนะเห็นน้ำมันขึ้น
ผมก็แปลกใจนะประเทศไทย
ขึ้นเรื่อย
แพง ครับ ตามข่าวครับเราก็ดูใน
ถ้าถ้าไม่มีใครพูดให้เรารู้ก็ไม่มีคนรู้คนก็ยังคิดว่ามันราคา
ๆมีเงินเหรอเขาว่าอย่างนี้
ก็อย่าพูดแบบนั้นใช่ไหม
เออเขาจะพูดแบบนั้น
คนทำมาหากินเขาก็ใจเสียเหมือนกันนะ
ใช่ครับผมก็มันไม่มีเงินไม่ใช่พูดไงก็เสร็จพ่อค้าคนกลาง ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้นะ อย่างพี่ไปซื้อมาใช่ไหม
ค่ะ
ผมอ่ะไปลองร้านนี้ ว่าเขาจะขึ้นหรือไม่ขึ้น
นี่ไงรัฐบาลเขาจะ
เขาไม่ให้
กำลังเราก็
ครับ ถามว่าทำไมไม่ให้ร้านใหญ่เขามาเอาแล้วครับอ่าก็เสร็จร้านใหญ่อีก
ที่ที่จะ
เดี๋ยวนี้ต้องเทขนาดนี้ค่อยๆทอด
อ๋อ ค่อยๆทอดไปใช่ไหมคะ
ค่อยๆทอดไปครับ
เกือบยี่สิบลูกนะ
ค่ะ
ทอดอะไรอ่ะ มากครับ
อันนี้พูดถึงก็ว่า ไม่ขายก็ไม่ได้ไม่ขาย
ไม่ได้ไม่ได้ครับทางกระทรวงพาณิชย์ ที่รู้ๆมาก็เขาให้อยู่ที่สี่สอง สี่สองนะแต่ว่าผ่านๆมานี่รู้สึกว่า รู้สึกว่าจะจะขึ้นเรื่อยๆ จะขึ้นเรื่อยๆมันไม่เป็นตามที่เขาขึ้นให้มาเนี่ย อันนี้ผมซื้อซื้อในร้านใหญ่เลยนะ แต่ไม่อยากบอกว่าร้านด้วย <laughs> แต่เป็นร้านใหญ่
ซื้อทั่วไปแหละเซเว่นซื้อ
ทั่วไปอย่างนี้ เซเว่นบ้างโลตัสบ้างอะไรผมก็ไปซื้อ แต่จะแพงตลอด ขึ้นมาอาทิตย์หนึ่งก็สอง ขึ้นสองครั้งเนี้ยอาทิตย์หนึ่งสองครั้งเนี้ยขึ้นมา แต่เขาก็แจ้งมา
ปรับราคาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็ รู้สึกว่าจะก่อนปีใหม่อะครับ ก่อนปีใหม่รู้สึกว่าของจะแพงแพงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกอย่างทั้งแป้งน้ำตาล แป้งน้ำตาล
ตอนนี้ขึ้นทุกอย่าง
สิ่งที่ผมใช้ทำขนมอะทุกอย่างไม่แต่กล้วยเองหวีละยี่ห้าสามสิบสามห้า ผมก็ต้องซื้อ